จัดการการเบิกสินค้าทุกรายการอย่างมืออาชีพ ควบคุมต้นทุนและสต็อกได้แม่นยำ ไม่ว่าการเบิกจะซับซ้อนแค่ไหน ด้วย Bplus ERP ที่เพิ่มประสิทธิภาพให้ธุรกิจของคุณ หากคุณเคยพบปัญหาเรื่องสต็อกไม่เคยตรง หรือต้นทุนสินค้าผิดเพี้ยนจากการจัดการที่ไม่ครอบคลุม เราขอแนะนำ Bplus ERP ระบบที่เชี่ยวชาญในการบริหารสินค้าคงคลัง โดยสามารถจัดการการเบิกสินค้าสำหรับหลากหลายวัตถุประสงค์ เช่น การเบิกสินค้าตัวอย่าง การเบิกเพื่อส่งเสริมการขาย หรือแม้กระทั่งการเบิกเพื่อใช้ภายในกิจการเอง Bplus ERP ไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณได้สต็อกสินค้าที่ถูกต้องเท่านั้น แต่ยังช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายและต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ รองรับธุรกรรมหลากหลายประเภท ทั้งซื้อ ขาย ส่งคืน รับคืน การเบิก การย้ายที่เก็บ และการควบคุมของเสีย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ ไลน์ แอท เซลบีพัท.